Snikrot เป็นบอสคอมมานโดเผ่าพันธุ์ออร์ค มีหน้าที่เป็นมือสังหารประจำอยู่ใน War Boss คิวกา Snikrot มีความสามารถในการลอบเร้นและเข้าหาเป้าหมายโดยไม่มีใครรู้ตัว เป็นลักษณะเด่นที่ต่างจากออร์คทั่วไป Snikrot จึงมีความโดดเด่นในเรื่องการลอบสังหารและตามล่าเหยื่อที่เป็นเป้าหมาย ว่ากันว่าเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ออร์คสามารถพบเจอ Snikrot ได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น เพราะว่านั่นคือการพบเจอกันครั้งสุดท้ายของชีวิต ตอนที่ War Boss คิวกายกทัพนำออร์คจำนวนนับไม่ถ้วนไปลุกรานและครอบครองดาวเคราะห์ขุดเจาะดูมาลิน Snikrot ได้รับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยจู่โจมที่ต้องเข้าไปจัดการกับหัวหน้ากองกำลังของศัตรูฝ่ายมนุษย์ เป้าหมายของเขาในครั้งนี้คือคาราชัน Jungle Fighter กองกำลังทหารพิเศษที่มีภารกิจเข้ามาทำลายยุทโธปกรณ์ของทหารออร์ค มันเป็นการต่อสู้ที่เหมือนแมวไล่จับหนู คาราชัน Jungle Fighter ต้องคอยหลบการมองเห็นของออร์คส่วนใหญ่เพื่อเข้าไปทำลายพื้นที่เป้าหมาย ส่วน Snikrot ก็ต้องตามล่าเหยื่อให้เจอ ไม่เช่นนั้นทรัพยากรของฝั่งออร์คก็จะร่อยหรอลงเรื่อยๆ ในจักรวาลนี้ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนจะสามารถสู้พละกำลังของออร์คได้ แม้แต่สเปซมารีนเองก็ยังเคยโดนออร์คฉีกเป็นชิ้นๆมาแล้ว สำหรับหน่วยคาราชัน Jungle Fighter ถึงจะเป็นกองกำลังพิเศษ แต่ก็มีร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดา อีกทั้งมีจำนวนน้อยกว่าฝูงออร์ค การเข้าปะทะกับออร์คทัพหลักก็ไม่ต่างจากการฆ่าตัวตาย ดังนั้น พวกเขาจึงต้องหลีกเลี่ยงไม่ปะทะกับออร์คกลุ่มใหญ่อย่างเด็ดขาด ถึงคาราชัน Jungle Fighter จะพยายามซ่อนตัวเป็นอย่างดีแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถหนีการตามล่าของ Snikrot ไปได้ หลังการค้นหาอันยาวนาน ในที่สุด Snikrot ก็ได้เจอเข้ากับเหยื่อของเขา อันที่จริงจะเรียกว่าเหยื่อก็ไม่ถูกนัก เพราะพันเอกสตราเคนเจ้าของฉายามือเหล็ก เป็นทหารผ่านศึกที่มีแขนข้างขวาเป็นจักรกล เขาไม่ใช่หนูที่จะยอมให้แมวเชือดง่ายๆเสียเมื่อไหร่ เขาเป็นเจ้าของคำพูดอันโด่งดังที่ว่า ต้องให้ข้าลงมือเองตลอดเลยหรือไง เนื่องจากสนามรบไหนก็ตามที่ฝ่ายมนุษย์เสียเปรียบอยู่ หากสตาร์เคนกระโดดลงมาเป็นฝ่ายลุยเอง สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นชายที่นำเอาชัยชนะมาให้เสมอ ผู้ที่เคยร่วมรบกับสตาร์เคนยืนยันว่า ชายผู้นี้เคยกระชากหัวของทาวแบทเทิลสูทด้วยมือเปล่ามาแล้ว แม้จะไม่มีบันทึกวิดีโอยืนยันก็ตาม Snikrot เข้าปะทะกับสตราเคนโดยไม่รู้เลยว่าในวันนี้ผู้ล่านี่แหละที่จะกลายเป็นเหยื่อเสียเอง Snikrot ใช้มีดคู่ที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา มีความคล่องแคล่วว่องไวเป็นอาวุธหลัก แม้จะบอกว่าเป็นมีดขนาดเล็ก แต่เมื่ออยู่ในมือของออร์คที่มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ การกวัดแกว่งแต่ละครั้งก็มีความรุนแรงไม่ต่างจากเอาขวานจามลงมา อีกทั้ง Snikrot เป็นออร์คที่มีความเร็วสูง จำนวนครั้งที่โจมตีจึงถี่ยิบมากในทุกวินาที มองจากสายตาคนนอกแล้ว การโจมตีของ Snikrot ดูเหมือนพายุขนาดเล็กที่พร้อมบดขยี้ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวยังไงอย่างนั้น สตราเคนเองก็ไม่ได้ไร้ประสบการณ์ เขาเลือกใช้ shotgun คู่ใจ ยิงสร้างระยะห่างจากคมมีดของคู่ต่อสู้ Snikrot เป็นมือสังหาร ไม่ใช่ออร์คสายนักรบถึกทน โดนยิงเต็มๆก็ร่วงได้ มันจึงต้องหลบซ้าย หลบขวา เพื่อหาทางเข้าสู้ในระยะประชิด เพียงไม่กี่อึดใจ มันก็เข้าถึงตัวสตราเคนแล้วฟันจน shotgun ขาดเป็นสองท่อน เหยื่อในครั้งนี้เป็นมนุษย์ที่เคี้ยวยากไปนิดนึง แต่เดี๋ยวก็เสร็จมันแล้ว ก่อนที่คมมีดของ Snikrot จะตัดตัวสตราเคนขาดเป็นสองท่อนตาม shotgun ไป สตราเคนหยิบมีดคอมมานโดออกมารับการโจมตีของ Snikrot สิ่งนี้ทำให้มันปลาบปลื้มเป็นอย่างมาก ถึง Snikrot จะเป็นมือสังหาร ลอบฆ่าศัตรูก็ตาม แต่การต่อสู้อย่างลูกผู้ชาย เป็นความเพลิดเพลินที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ออร์คมาโดยตลอด มันรับคำท้าของมนุษย์ผู้ห้าวหาญตรงหน้า แล้วการต่อสู้ยกสองที่เป็นมีดปะทะมีดก็ได้เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับออร์คเป็นไปอย่างดุเดือด ด้วยเทคโนโลยีแขนกลทำให้สตาร์เคนไม่เสียเปรียบ Snikrot ด้านพละกำลังมากเท่าไหร่ เขาสามารถป้องกันมีดของมันได้ Snikrot สนุกกับการต่อสู้ครั้งนี้อย่างเต็มที่ มันไม่ได้เจอเหยื่อที่สู้มือแบบนี้มานานมากแล้ว งานลอบสังหารพวกระดับมันสมองนั้นน่าเบื่อ แป๊บๆก็ตายแล้ว แต่มนุษย์ตรงหน้านี้กำลังต่อสู้กับมันอย่างสมศักดิ์ศรี Snikrot ตั้งใจแน่วแน่ว่า หลังจากมันเอาชนะได้แล้ว มันจะเก็บกะโหลกศีรษะของอีกฝ่าย กลับไปเป็นถ้วยรางวัลด้วย ถ้ามันชนะแล้วก็นะ อาจจะด้วยการคิดนอกเรื่องระหว่างการต่อสู้ ความประมาทที่คิดว่าจะฆ่ามนุษย์ได้โดยง่าย Snikrot เผยช่องโหว่ให้สตาร์เคนได้เห็น ในเสี้ยววินาทีนั่นเอง สตาร์เคนก็ฟันมีดใส่จุดตายของมันเข้าอย่างแม่นยำ Snikrot บาดเจ็บอย่างรุนแรง และตกลงจากอาคารที่สู้กัน ถึงจะไม่มีใครหาศพของมันเจอ แต่มนุษย์ทุกคนที่อยู่แถวนั้นก็เชื่อว่ามันตายแล้ว เพราะบาดแผลของมันสาหัสสากรรจ์มาก จากการโจมตีของสตราเคนผู้เป็นวีรบุรุษของเหล่ามนุษย์ แต่สุดท้าย Snikrot ก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้จนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปในเวลาอดีต ช่วงที่เกิดสงครามอาร์มาเกดดอนครั้งที่สอง เผ่าของ Snikrot เป็นออร์คกลุ่มแรกที่สามารถเดินทางผ่านป่าทึบอันขวางกั้นระหว่างอาร์มาเกดดอนพรามและอาร์มาเกดดอนเซคันดัสได้ ปัญหาคือความหนาแน่นของพันไม้ ความกว้างของผืนป่าทำให้กลุ่มของ Snikrot พลัดหลงกับออร์คในเผ่าที่เหลือ นั่นอาจนับว่าเป็นโชคดี เพราะออร์คกลุ่มที่แยกจากกันไป โดนกวาดล้างจนหมดสิ้น โดยทีมปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่ป่าของ Imperial Guard Snikrot โกรธมากหลังจากรู้เรื่องนี้เข้า มันสั่งให้กองกำลังที่เหลือหลบหนีเข้าไปในป่า และสาบานว่ามันจะทำให้ป่าเป็นพื้นที่ของมัน เป็นพื้นที่ที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถบุกรุกเข้ามาได้อีกต่อไป Snikrot และกลุ่มคอมมานโด ถอดอุปกรณ์การรบให้เหลือน้อยที่สุด เก็บเอาเฉพาะส่วนที่จำเป็นต่อการสู้รบในป่าติดตัวเอาไว้ เอาโคลนดินพอกตัว เพื่อให้ร่างกายของพวกมันสามารถพรางตัวเข้าป่าให้ได้มากที่สุด กลุ่มทหารของ Snikrot เริ่มสร้างตำนานที่สยดสยอง ด้วยการฆ่าเผ่าพันธุ์อื่นทุกชีวิตที่หลงเข้ามาในป่า สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับ Imperial of Mankind หลังจากสงครามอาร์มาเกดดอนครั้งที่สองผ่านมา ห้าสิบ ปี Snikrot และคอมมานโดของพวกมันก็ยังคงซุ่มซ่อนอยู่ในป่า รอคอยเหยื่อที่หลงเข้ามา ทหารฝั่งมนุษย์รู้กันดีว่า พื้นที่ส่วนไหนของป่าเป็นเขตปกครองของพวกมัน ดังนั้นถ้าไม่มีความจำเป็นต้องเดินทัพผ่าน พวกเขาก็จะอ้อมไปไม่ข้องแวะกับพื้นที่บริเวณนั้น แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องเดินทัพผ่านจริงๆ พวกเขาก็เลือกที่จะอ้อมอยู่ดี เพราะสุดท้ายการเดินไปตายเปล่ากลางป่า กับการเสียเวลาเดินอ้อมแล้วไม่ตาย ยังไงเสียการเดินอ้อมก็ดูคุ้มค่ากว่าอยู่ดี ว่ากันตามตรง ความตายเพียงอย่างเดียวนั้นไม่ได้ทำให้ผู้คนหวาดกลัวเสียเท่าไหร่ แต่ความโหดร้ายของกลุ่ม Snikrot ต่างหากที่ทำให้ไม่มีใครอยากข้องแวะด้วย พวกมันมีอีกฉายาว่า Red Skull Commando เพราะเมื่อจับเหยื่อได้ มันจะไม่ฆ่าให้ตายในทันที มันชอบฟังเสียงกรีดร้องของเหยื่อเวลาโดนขูดหนังหัวเพื่อเอากะโหลกศีรษะออกมาตอนเป็นๆ กระทั่งกองกำลังล่าออร์คชื่อดังของอาร์มาเกดดอน ที่มีความสามารถสู้ออร์คในพื้นที่อื่นๆของดวงดาวได้ ก็ยังหวาดกลัวความสามารถในการลอบสังหาร และความโหดร้ายของกลุ่ม Red Skull Commando อยู่ดี สำหรับคนทั่วไปแล้ว ตำนานเหล่านี้ดูสยดสยองเกินกว่าที่จะเป็นความจริง แต่สำหรับคนที่รอดชีวิตจากการตามล่าของพวกมันมาได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยแม้แต่น้อย สถานการณ์ล่าสุด เหล่า Demon ได้เข้ามาวุ่นวายในการรบที่อาร์มาเกดดอนด้วย การปรากฏตัวของศัตรูที่ร้ายกาจทำให้มนุษย์และออร์คหยุดยิงกันชั่วคราว ทำสัญญาร่วมมือกันเพื่อสู้กับเหล่า Demon แต่สำหรับ Snikrot แล้ว การจับมือกับศัตรูเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยง น่าสมเพช ออร์คตัวไหนก็ตามที่หวาดกลัวความตายจนต้องจับมือกับศัตรูนั้น ไม่สมควรเรียกตัวเองว่าเป็นออร์คอีกต่อไป Snikrot ทำการยกทัพเข้าสู้สงคราม Ark of Omen ด้วยตัวเอง เขานำกองทัพบุกขึ้นโจมตียานรบของ Black Legion หลายต่อหลายลำ สำหรับเผ่าออร์คแล้ว Snikrot ถือเป็นบุตรคนโปรดของเทพมอร์กที่เจ้าเล่ห์และโหดร้าย อาวุธหลักของ Snikrot ก็คือมีดคู่ยาวเท่าท่อนแขนของมนุษย์ที่มีชื่อว่าคมเขี้ยวแห่งมอร์ก มันเป็นมีดที่คมกริบจนสามารถแทงทะลุเกราะหนาๆของ Space Marine ได้อย่างง่ายดาย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของ Snikrot ออร์คที่มีบทบาทเป็นอย่างมากในช่วง Ark of Omen เพราะพี่แกขึ้นไปตียานอาบาดอนตั้งหลายลำ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า Brother